นี่คู่อะไรนะคู่อะไรคู่ทองคำใช่ไหม
ใช่
เอาลากมาสิลาก เอ่อกดลากมาเลยกดลาก
อ่า
ปั๊บวางโอ้โห อันนี้อันนี้ทำจอใหญ่ใช่ไหมนะทำให้มันจอใหญ่
บาย
ปึ๊บโอเคเลย โอเคเลย โอ้คราวนี้ มันลายตาไหมมันลายตาเรา
บาย
เราต้องคลิกขวาเอา grid มันออก คลิกขวาแล้วก็อ่าไหน
จาก
grid อ่ะเอา grid อยู่นั่นปึ๊บ โอ้ออกยัง
ของเรา
ออกแล้ว คราวนี้ลองเปลี่ยนสีแท่งเทียนสิ อ่าคลิกขวาอะไร property ใช่ไหมโอเค
อืม
bull อันนี้นี่
อ่า ตาลา
bar up bar up เขียว bar down สี
แดง
แดง bull bull candle กระทิงสีเขียวตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นจากดำเป็นสีเขียว ฮะ เขียวหรือฟ้าวะ
แล้วมัน คิดผิดเขียนผิด
เออ bear หมีแท่งหมีเป็นสีอะไรสีแดงนี่นี่อ่า เออโอเคยังโอเคแล้ว กดโอเคเลย
บาย
ปั๊บนานโหสวยยัง คราวนี้ทำทำเป็นแท่งเทียนสิเนี่ยเป็น เป็น candle น่ะเออนั่นแหละนั่นแหละ candle กดใหญ่ๆขึ้นสิ
ไป อ่ะ
โอ้ เลยเริ่ม เริ่มเข้าเข้าแล้วเว้ย ถ้าถ้าถ้าเรากดตรงนี้เนี่ยมันจะมาอยู่ชิดด้านนี้เออถ้าเรากดตรงนี้นะ ลองชิดสิลองกดสิ
แดง
เออนั่นไง นั่นไงนั่นไงเห็นไหม คราวนี้มันมัน กราฟทองคำเนี่ยมันมีขึ้นกับลงใช่ไหม
อืม
อ่าเอาลองหาเส้นขึ้นดิลองหาลองตีเส้นดูสิ เอาเส้น
ไป
trend line มาใส่อยู่ไหนละเส้น
เส้นที่ร้ายใช่ไหม
trend line อ่ะ เส้น trend line อยู่ตรงไหน ไม่ใช่มันเอียงเอียงอ่าแหละ เอาตรงนี้ตรงนี้ ตีเส้น trend line ขึ้นไปนี้สิ
ตรงนี้
เอาจากตรงนี้จากตรงนี้ วางก่อนแล้วก็ไปกดมาใหม่ ต้องไปกดมาใหม่มันถึงจะมี กดมาใหม่เลย อ่าลากไปครับ ลากไป
ตรงไหน
ลากขึ้นไปเลยลากเส้นเทน ลากขึ้นมานี่มานี่มาหากันนี้อ่าขึ้นไปนี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ครับ ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่โอเค พอ
อ่า
อ่าพอเห็นไหม
สวยจัง
เอาบอกปู่สิว่า ลงมานี่มันโดนอะไร มันลงมาแล้วมันโดนทำอะไรขึ้นไป ฮะ
มันโดนตี ตีเส้น
เออโดนอะไร
ฮะ
โดนอะไร
ตีเส้น
อ๋อ มันโดนอะไรขึ้นไปเนี่ยอย่างนี้นะ โดนอะไร โดนเตะ ไหนมันโดนเตะตรงไหนบ้างอ่านะตรงไหน ตรงนี้อ่าโดนเออตรงนี้โดนเตะไหม นี่โดนเตะไหม โดนเตะตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็มาเตะตรงนี้อีกขึ้นไปขึ้นไป
เตะ
เอ้ยเตะได้ไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ได้เพราะนั้นมันก็เลยเปลี่ยนทางลงมา
และ
เปลี่ยนทางลงมานะเพราะนั้นเราก็ต้องตีเส้นเทนใหม่ลงมา อ่ะ ต้องตีเส้นใหม่ลงมา
เนี่ย
ตีเส้น
นะเอาลง
ใส่ต้องต้องมันต้องใส่ข้างบนตรงนี้ลงมานี่เออ เส้นเทนน่ะ
ลงมาตรงนี้
เอ อใช่ใช่ลงมาเลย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  ลงมาลงมาอ๋อ เห็นไหม ขึ้นมาตรงนี้มันโดนอะไร โดน
โอ้
เอ้ย
ย
มัน
เสียงอะไรนะ
มันโดนเตะยัง โดนเตะลงมานี่เตะไหม
ตี
โดนเตะลงมาขึ้นไปอีกไหม ขึ้นไปอีกโดนอะไร
เตะลงมา
เตะลงมาอีกขึ้นนี่เตะลงมาอีกได้ไหม เตะลงมาได้ เออแต่ว่า มันทำไงเนี่ย มันขึ้นไปใช่ไหม
ใช่
เออแสดงว่ามันเป็นขาขึ้นหรือขาลงเนี่ย ขามันขึ้นหรือลง
ขึ้น
ขาขึ้นเอ่อเพราะฉะนั้นเราก็เอา trend line มาตีให้มันเป็นขาขึ้นเร็วๆเอา trend line มาตี ให้มันเป็นขาขึ้นจากนี้ ขึ้นมานี่ เออพอนี่มันเป็น
ต่อ
ขาขึ้นหรือขาลง ขาขึ
ขึ้น
้น